ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องวังหันนะคะเฮ็ดไปแล้วเป็นบอวังหันเฮ็ดสอนเฮ็ดต้มมาม่าแบบสูตรเจด้าไปแล้วนะคะหน้าตาก็สิเป็นอารมณ์ประมาณนี้เดี๋ยวเจด้าสิให้เบิ่งนะคะ สิให้เบิ่งแบบเฮ็ดดีแบบดีๆเลยนะคะใส่เนื้อหมูนำนะคะแล้วก็เป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยพี่น้องค่ะ เบิ่งติล่ะ แล้วก็เจด้าสิกินกับข้าวนะคะเพราะว่าท่านได้กินข้าวอยู่นะคะข้าวเที่ยงค่ะพี่น้องคะข้าวเที่ยงก็กินประมาณนี้เนี่ยแหละค่ะนะคะต้มเองนะคะต้มเองกินเองนะคะเพราะว่าเฮ็ดแนวกินเนี่ยคนอื่นกินบ่ได้นะคะเพราะว่าคนอื่นสิกินบ่ได้มันบ่แซ่บนะคะต้มเองก็กินเองนะคะ ส่วนมากสิเฮ็ดแนวกินกินเองผู้เดียวนะคะเพราะว่าคนอื่นสิกินนำบ่ได้ วันนี้สิเป็นคน ถ้าเป็นผัดกะเพราก็สิเป็นคนมักหวานๆแน่นะคะเป็นคนมักหวานชีวิตมีแต่ความหวานอหย่างประมาณนี้พี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับการติดตามและก็สำหรับการทีมมาย่องมาย่อกันในแต่ละคลิปนะคะกับหูซึกเขินเขินแห้งนะคะขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องขอบคุณจากใจจริงอีดีนะคะถ้าเกิดว่าพี่น้องที่ติดตามเจ้าคนใหม่นะที่กำลังเข้ามานะครับก็สามารถนะคะกดติดตามกด subscribe ได้นะครับเดี๋ยวสิหายจะได้เดี๋ยวพี่น้องสิหายจะได้อีห่านี่มาแล้วกับมาหนึ่งนาทีกลัวอะไรบ่ทันได้กินจะเทื่อนะคะถือจอปากอยู่นี่แหละโอเคเดี๋ยวเราจะกินเลยนะคะเมืองที่ไหนพี่น้องค่ะ เห็นอยู่บ่ล่ะหรือไฟมันส่องโพด เออฮะ รีบข่าว บัง ก็แซ่บเป็นอยู่ตัวต้มเอง ต้มมาม่านี่จะแซ่บหรือบ่แซ่บนะคะคนต้องมีเทคนิคนำนะคะบ่แม่นว่ามันเป็นอาหารสำเร็จแล้วสิบ่มีเทคนิคในการเฮ็ดนะคะ มันขึ้นอยู่กับการใส่น้ำหน่อยน้ำหลายนะคะแต่อีหยังมาผสมนำอีกอีหยังประมาณนี้ เนื้อหมูก็นุ่มนุ่ม เจด้าอยากจะบอกนะครับสำหรับน้องๆหลายๆคนนะคือสิบอกขึ้นมา สำหรับตัวเจด้าเองนะคะเจด้าคิดว่าการเล่นโซเชียลเนี่ย คำลงท้ายนี่มันสิสำคัญนะคะเจด้าคิดว่านะคะเพราะว่าอีหยังนะคะเพราะว่า เฮาคุยกันเฮาบ่ได้เห็นหน้ากันเฮาบ่ได้อยู่นำกันต่อหน้าเฮาบ่ได้คุยกันโตต่อโตจั่งซี้นะคะ การที่เฮาใช้คำว่า จั่งใดวะ หวัดดีอิหยังประมาณนี้นะคะคนเข้าใจอยู่บ่คำว่าคนอ่านนี่มันสิอ่านได้หลายระดับอ่านได้หลายอย่างนะคะคือกันกับมาทักว่าหวัดดีค่ะนี่มันก็สิโอเคหวัดดีค่ะแค่นี้มีค่ะก็ยังดีนะคะบ่แม่นมาหวัดดีนะคะอันนี้เจ๊ดาก็บ่ได้ซีเรียสอิหยังมากมายค่ะสำหรับหวัดดีหรือบ่หวัดดีแต่สำหรับบางคำนะคะ เฮ็ดจั่งซั้นให้แหน่เฮ็ดจั่งซี้ให้แหน่เฮ็ดให้ข้อยแหน่จั่งซั้นจั่งซี้อิหยังเอาเฟซให้แหน่จั่งซี้มันบ่เจด้ารู้สึกว่ามันเป็นประโยคคำสั่งเกินไปมันบ่แม่นประโยคคำขอร้องอิหยังประมาณนี้หรือว่าเจด้าเป็นบ้าเองก็บ่จักนะคะแต่ว่าเจด้าคิดว่าหลายๆคนก็สิอยากคิดนะคิดคือกันกับเจด้านะคะเพราะว่าการที่ เฮาเว้ากับไผนี่เฮาควรสิมีคำลงท้ายบ่ว่าเฮาบ่ได้พ้อกันต่อหน้าบ่ได้พ้อกันตรงๆนะคะ เนาะเพื่อมารยาทเนาะพี่น้องค่ะ ฮ้อนฮ้อน แซ่บ แล้วก็คือกันกับมีน้องบางคนนะคะทักมา จะให้เฟซไปทักมา ให้ไลน์ไปก็ทักไลน์มา ทักไลน์มาแล้วขอเบอร์หน่อย เอาเบอร์ให้หน่อย จั่งซี้หั้นนะพี่น้องบางเทื่อเจด้าก็คิดว่าเอ้าอิหยังคือบ่มีมารยาทแท้ อย่างน้อยมีค่ะมีอิหยังครับก็ยังดีนะคะ เจด้าคุยกับคนอื่นเจด้าสิมีคำลงท้ายตลอดเพราะว่าเจด้าคิดว่า เราบ่ได้อยู่ต่อหน้ากันเราย้านแบบย้านคนอื่นเขาคิดว่าเรามีเจตนาอย่างอื่น เจตนาแบบว่าแต่ว่าเราสิเว้าดีๆนะคะแต่ว่าคนอ่านกับคนพิมพ์นี่มันบ่คือกันนะคะคนอ่านนี่สามารถอ่านแล้วก็ตีความไปในหลายแบบได้นะคะ แต่มาม่าข้อยก็แซ่บคือเก่า แซ่บๆ กินกับข้าวพี่น้อง เป็นคนกินง่ายนะคะ แต่คันผู้ใหญ่มาเว้านำเจ๊ดาก็ บ่มีค่าเจ๊ดาก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เข้าใจอยู่บ่คำว่ามารยาททางสังคมเด็กน้อยเคารพผู้ใหญ่อิหยังประมาณนี้พี่น้องค่ะ เนาะ ลางเทื่อเจ๊ดาก็ใจร้ายอยากร้ายนะครับเพราะว่ามันหลายคนแล้วก็หลายเทื่อนะครับแล้วก็เด็กน้อยคนเดียวแล้วก็เว้าเฮ็ดแบบนี้หลายเทื่อนะคะ แล้วก็มีคนหนึ่งนะคะเจด้าบล็อกไปแล้ว เจด้าบ่มักเด็กน้อยก้าวร้าวค่ะ มีคนหนึ่ง นั่นคลิปที่เจด้าไปเบิ่งนักฟุตบอลนะคะคลิปล่าสุดนี่นะฮะเกือบล่าสุดนะคะที่ลงมื้อนี้อ่ะ เจด้าไปเบิ่งนักฟุตบอลแล้วมีน้องคนนึงมาคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์แบบ โอเคบ่ค่อยโอเคนะคะเจด้าก็เลยแบบ แล้วมันบ่แม่นเทื่อเดียวนะคะมันหลายเทื่อนะคะแบบคือกันกับเราเป็นเสี่ยวเราเป็นหมู่น่ะนะคะ แต่เราบ่แม่นหมู่นะคะ คอมเมนต์ว่า พี่เห็นผู้ชายหล่อๆแล้วพี่หำแข็ง เลย ว่าจังซี่ พอก็เอ๊ะ บ่อัน บ่มีคนสั่งสอนบ่ บ่แม่นว่าเราสิอยู่ใน YouTube เราบ่ได้เห็นตัวตนที่แท้จริงกันเราก็ควรสิให้เกียรติกันแหน่นะคะ คลิปกินแนวกินแซ่บๆข้อยสิมาซีเรียสอิหยังเนี่ย เนาะ บ่แม่น อยากเว้านำแทรกไปนำน่ะกินนำเว้าเรื่องนี้แทรกไปนำนะพี่น้อง เพราะว่าคลิปบางคลิปที่ด้าเฮ็ดนะคะบ่แม่นคลิปกินแนวกินก็สิคนเบิ่งน้อยหั้นนะก็เลยย้านบ่รู้ทั่วถึงกันนะคะ แซ่บๆมาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ ผู้ลางคนก็มาฮ้ายข้อยจักแม่นมีเจตนาอิหยัง มาด่าข้อยบักสัตว์ซื่อๆด่าจั่งซี้ซื่อๆก็เอา จักแม่นชั่วจักแม่นโง่แรง คันสิด่าด่าให้หลายกว่าหั้นนะคะเจด้าจั่งสิได้รู้ว่าเจ้ามีเจตนาอิหยังสิด่าเจด้าเพราะอิหยังนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บอีหลีเดะนี่พี่น้องค่ะ มันสิเป็นรสจืดๆแหน่จากมาม่าเปรี้ยวนะคะเพราะว่าใส่น้ำหลายโพดนะคะ ปิดกล้องเขาไว้นำเพราะว่าเดี๋ยวมันสิ เดี๋ยวอันนี้ถือพัดลมนะคะหรือแอร์มันสิเย็นก่อนนะคะ เป็นคนกินง่ายๆกินหยังบ่ยาก มีให้กินก็กินบ่มีให้กินก็บ่กิน แต่มื้อนี้หิวแรง คันมักข่อยเด้อพี่น้องเด้อคันมักคันอยากเบิ่งก็บ่เชิงว่ามักเนี่ยมักแรงดอกคันอยากเบิ่งชีวิตเด็กน้อยที่มาอยู่เรียนอยู่กรุงเทพนะคะเด็กน้อยบ้านนอกเด็กน้อยอีสานที่มาเรียนอยู่กรุงเทพนะคะก็สามารถกดติดตามข่อยได้เด้อพี่น้องเด้อ ข่อยก็อยู่โรงเรียนข้อยก็เว้าลาวนี่แหละพี่น้องข้อยบ่ได้เว้าไทยหลายอิหยังมากมายนะคะอยู่กับหมู่อะหมู่ฟังบ่ออกเจด้าก็เว้าไทยนะคะบางเทื่อเจด้าอยากร้ายเจด้าก็เว้าลาวร้ายเขานะคะ ทุเรศแรงอีเจด้า โอเคค่ะพี่น้องค่ะ เว้านำกินนำเขาพงออกจากปากนะคะ นี่แหละ มันบ่ดีนะคะการกินนำเว้านำ แต่ก็ยังเฮ็ดนะคะโอเคพี่น้องค่ะ ขอบคุณแท้เจ้าหลายๆนะคะที่มาเบิ่งเจด้านะคะที่มาชมคลิปเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะกับบ่มีอีหยังหลายนะคะเจด้ากับต้องการเฮ็ดคลิปเพื่อสิให้พี่น้องรู้จักกันนะคะรู้จักเจด้านะคะแต่ บ่ได้มีเจตนาอื่นนะคะบ่ได้มีประสงค์ร้ายไผนะคะข้อยเป็นคนธรรมดานะคะ ข้อยบ่ได้เฮ็ดคลิปเพื่อสิโจมตีผู้นั้นผู้นี้นะคะข้อยกินก็กินของข้อยนะคะข้อยบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ไผนะคะเพราะฉะนั้น คนที่สิคิดสิมาร้ายเจด้าเนาะก็ให้เซาความคิดนั้นซะเพราะว่าเจด้าบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ไผนะคะก็ไปหาคอมเมนต์ในคลิปที่มันบ่ดีสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะคะก็ไปหาคอมเมนต์ซะไปหาด่าเขานะคะ แต่นี่ข้อยบ่ได้ร้ายไผข้อยบ่ได้ สร้างความเดือดร้อนให้ไผก็อย่ามาด่าข้อยนะคะบ่ซะก็บ่มักก็ลบไปนะคะไปไกลๆนะคะเจด้าก็บ่ได้มีอิหยังนะคะโอเคค่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องค่ะกดติดตามให้แน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เจด้านะคะบ๊ายบาย